ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งซิป L นะคะหนึ่งซิป L งาน shop นะ ตัวจริงๆเขาจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ พอดีกล้องกล้องมันแบบถ้าถ้าพลิกไปอีกทางหนึ่งสีมันชอบเปลี่ยนนะ คือตัวเขาก็คือเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็ตัวนี้นุ่นก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ คิดว่าเป็นแอปเปิลเนอะลายแอปเปิลนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้สองช่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งซิป L นะหนึ่งซิป L นะคะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ขนาดขนาดใบนี้ ขนาดของเขานะคะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความสูงของเขาประมาณสี่นิ้วกว่าๆนะคะ เกือบๆห้านิ้วนะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบนี้ของจริงก็สวยนะ เขาเป็นสีน้ำตาล แต่กล้องมันชอบโฟกัสเปลี่ยนสีเนี่ยๆสีนี้เลยนะคะ อืม